เชิญดูหนูดี
สวัสดีค่ะทุกคน
เห็นน้องดีกระโดดยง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 แบบนี้
เพราะน้องดีจะได้มากินปูดูสิปูเยอะจัง
น้องดีอยู่ตลาดปลาในฮอกไกโดนะคะน้องดีเดินมาเจอร้านนี้
นะ
Crab Restaurant KANIKOUSEN น้องหนูดีเลยแวะเข้าไปเลยเพราะหิวมาก
น้
ที่นี่จะมีข้าวหน้าด้งด้วยนะคะทุกคน น้องหนูดีสั่งเป็นแซลมอนและไข่ปลา
น้
โอ้โห ของแม่น่ากินอ่ะ มีอูนิด้วยน้องหนูดีขอแนะนำให้ทุกคนสั่งปลาย่างนะคะนอกจากปูแล้วก็ยังมีปลาที่ขึ้นชื่อ
น้อง น้อง
ปลามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนื้อเค็มๆสดหวานมาก ส่วนน้องดีชอบกินปู น้องดีสั่งเป็นปูย่างปูอบชีสอยู่ในกระด้ง
และนี่ค่ะ
โอ้โห เห็นแล้วหิวอีกก็อยากไปกินอีกค่ะทุกคนชีสมันเยอะมากแม่บอกว่าน่าจะต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเนี่ยเขาสดมากแต่น้องดีจำราคาไม่ได้อ่ะ
ดูสิ แต่แม่ ปู แต่ร้าน
นี้น้องดีแนะนำนะ ต้อง search ชื่อ มันจะขึ้นมาเลยนะ
เนื้อ
ปูสดเด้งมาก ปูสดหวานอร่อยมากบ้านน้องดีติดใจก็เลยกินมาสองวันติดด้วยกันสองน้องดีสั่งเป็นซาซิมิกุ้งหวานหอยเชลล์แล้วก็แซลมอนเฮ้เห็นน้องดีเปลี่ยนชุดก็ไม่ต้องตกใจนะเฮ้ส่วนน้องดีเนี่ยวันที่สองก็ยังติดใจค่ะปูย่าง
บ้าน วันที่ ทาง เฮ้ ส่วน ใครมา hokkaido ต้องอย่าลืมกินปูเลยจริงๆ
อร่อยจริงๆบ้า